เอกพี่เขาชื่ออะไรนะ
X
พี่เอ็กจะเป็นกำลังใจให้พี่เอ็กหน่อยครับ
X Power Lab X Power Lab
จะเป็นกำลังใจให้แกหน่อยครับ
X สุดติ่ง
แกจะสไลเดอร์ครับ
เขา สมบูรณ์แบบครับสมบูรณ์แบบ
โอเคครับ เอาเชิญ
เฮ้ยมัน
โอ้ยรู้ลายรู้ลายรู้ลาย
หลังลงหลังลงหลังลง
รู้ลายรู้ลายแสดงว่ามาเล่นแล้วเมื่อวาน
เมื่อวานเป็นไง
เมื่อวานผมเอาลงเอาหลังลงคนแรกเลยแล้วให้เด็กๆทำตาม
เอาหลังลงแล้วเป็นไงรอบแรก
หลังลงก็จุกกันเลย ตรงนี้มันตีลังกาได้ไหมตรงนั้น
ไม่ได้ไปเลย
ไม่เอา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 
เฮ้ยเมื่อกี้โชว์ลังกาหลังไปแล้วลังกาลงกาหน้าโชว์ครบ
แต่เมื่อกี้เกือบไม่รอดอ่ะหนูเกือบไปนู่นแล้ว
ตีลังกากลับหลัง เออไปดูเอา
ก็หนูสไลเดอร์ลงมามัน
พี่เอกลงมายังเนี่ย
ไปรอถ่ายวีโอเลย
มันโดนนะ
ไม่เป็นไง
เอ็กเอาหลังลงโชว์ดิ
ไปเลยอีกรอบอีกรอบหนึ่งอีกรอบอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งท่าอะไรนะท่าอะไรนะ
เอาด้านหลังลงอีกรอบครับ
ท่าหลัง เอามาโชว์
ลาวด็อปลาวด็อป
ไป เพื่อน
ท่าหลังลง
หลังลงไม่ได้ต้องหน้าลง
เฮ้ยหลังลงดิ
เอาหน้าลงหน้าลงเอา
หลังลงเจ็บตูด
นี่ไงทำตัวลอยทำตัวลอย
หน้าลงหน่อยหน้าลง
ทำตัวลอย
เอาขอท่าหนึ่งท่าไหนก็ได้
เร็วๆพี่สุนขอท่าหนึ่งเลย
จิมโชว์
เด็กมันน้ำหนักน้อยไง
มันบอกว่า
เอาท่าหลังลงเอา
เอ็กไป
หลังลงไม่ได้แน่
ได้เดี๋ยวผมทำอ่ะ
เอาไปทำนี้ เราหน้าตลอดเลย
อยากไปลงไปทำอะไรเวท
ที่ตากแดดทำไม
ตีลังกาได้เปล่านี่
ได้อะ
ตายเข้าตาย
ตีลังกากลับหลังแม่งเลยทั้งจุกเลย
รู้ลายรู้ลาย
พี่
เอ็ก
เขาต้องมาหลายนี้ลายนี้แม่งหนักกว่าอีกอะ เอ็กมาเอ็กมา
ยับ ไอ้ลายนี้แม่งยับโว้ยแม่งยับแม่งปัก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 ลูดลูด